ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วยแคลดีทีพลัสเคทู อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก ที แอล บาย ซึโยอิ
เสรีพิศุทธ์ย้ำชัดทักษิณไม่ไปศาลแน่นอน พร้อมเผยสายข่าวแจ้งลับ เครื่องบินกัมพูชาจอดรอในไทย เสรีพิศุทธ์ชำแหละหมดเปลือกค่ะ ย้ำชัดเจนทักษิณไม่กล้าไปศาล พร้อมอ้างแหล่งข่าวลับแจ้งว่ามีเครื่องบินเขมรมาจอดรอใครในไทย
ก่อนไปรับชมข่าวค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องทางของเบียร์ค่ะที่ปรากฏอยู่ที่หน้าจอไว้ด้วยนะ ซึ่งเบียร์ก็จะมาเล่าข่าวนะ สรุปประเด็นข่าวในรอบวันของทาง The Critics ค่ะที่เราได้นำเสนอในวันนั้นนะคะในช่องทางเหล่านี้นะไปติดตามกันเยอะๆค่ะ
กำลังเป็นที่ฮือฮาเมื่อทางด้านของนายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมค่ะ ประธานพรรคไทยภักดีโพสต์คลิปพาทัวร์บริเวณชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ พร้อมระบุข้อความค่ะว่าพาชม วี วี ไอ พี ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ เป็นห้อง วี วี ไอ พี สุดหรูที่ไม่ได้บ่งบอกว่าจะใช้ดูแลผู้ป่วยหนัก ผู้ป่วยวิกฤต แต่ใช้ดูแลผู้ป่วยที่ช่วยตัวเองได้ และไม่เป็นอันตรายต่อชีวิต ไม่แปลกใจที่ใครๆก็อยากอยู่ที่นี่นานๆ ซึ่งทางด้านของทีมข่าว พี พี ที วี ค่ะ ก็สอบถามเพิ่มเติมนายแพทย์วรงค์นะคะ ระบุว่าห้องที่พาทัวร์เนี่ยเป็นคนละห้องกันกับที่นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพรรค แต่ได้รับการยืนยันว่าเป็นห้องที่ทำออกมารูปแบบเดียวกัน แต่ถึงอย่างไรก็ตามค่ะ ทางด้านของนายแพทย์วรงค์ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าไปเจอกับพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทโดยบังเอิญแล้วก็ได้พาทางด้านของนายแพทย์วรงค์ไปดูห้องจริง ซึ่งว่างอยู่นะคะ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยก็ถูกออกแบบมาเหมือนกัน พร้อมทั้งยังได้พาไปดูเส้นทางพิเศษ ที่ขณะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์มาเยี่ยมนายทักษิณกดลิฟต์แล้วไปโผล่ที่บันไดหนีไฟ ก่อนจะเข้าไปที่ห้องพักอีกด้วยค่ะ และที่น่าสนใจแล้วก็ฮือฮาไม่แพ้กันนั่นก็คือมีอยู่ช่วงหนึ่งในรายการ Exclusive Talk ทาง พี พี ที วี นะคะ ซึ่งทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ได้ไปเป็นแขกรับเชิญพูดคุยกันในเรื่องของความคืบหน้าและก็ประเด็นลึกๆลับๆของนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีค่ะว่าป่วยหนักหรือวิกฤตจริงหรือไม่ แล้วทักษิณจะเอายังไงต่อไป โดยทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ฟันออกมาค่ะว่า สิบสาม มิถุนายน หกแปด นี้นายทักษิณจะไม่ไปศาลอย่างแน่นอน และอาจจะไม่ได้อยู่เมืองไทยแล้วด้วย ทำให้ทางด้านของพิธีกรผู้ดำเนินรายการก็จี้ถามค่ะว่า แต่ศาลไม่อนุญาตให้นายทักษิณออกนอกประเทศนะครับ ทำให้ทางด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์สวนกลับทันทีค่ะว่าเนี่ย มีไลน์เข้ามาเปิดดูได้เลย มีคนไลน์มาหาผมว่าในตอนนี้ที่ดอนเมืองมีเครื่องบินเขมรมาจอดซ่อมอยู่ จริงไม่จริง ผมยังไม่ได้ไปดูหรอก ซึ่งทางด้านของพิธีกรค่ะก็ถามว่าหรือว่าเขาเปิดเป็นอู่ซ่อมหรือเปล่า ด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ตอบว่าก็ใช่เขาก็เปิดเป็นอู่ซ่อมนั่นแหละ แต่ว่ามาซ่อมมาตอนเนี้ย จะเสียไม่เสียไม่รู้หรอก แต่ว่าอาจจะไม่ได้เสียแล้วมาซ่อมก็ได้ ดูอย่างรถสิ ขับได้ก็ยังเอามาเข้าอู่ เข้าไปเช็คนั่นนู่นนี่ ซึ่งแต่เราก็ไม่รู้นะว่าเป็นจริงไหม เพราะไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาข้อมูลเหล่านี้ แต่ก็ไม่รู้ว่าจอดรอรับใครหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใช่ไหมล่ะ นอกจากนี้ค่ะ ด้านของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ก็ยังทิ้งท้ายต่อด้วยค่ะ บอกว่าขณะนี้คุณทักษิณหนักใจมาก และเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยเพื่อให้ได้นำเสนอข่าวสารสาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและประเทศชาติ สามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏตามนี้ได้เลยค่ะ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอาคาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ